แสงแดดยามเช้าทอดผ่านใบกล้วยหน้าเรือนไม้หลังเก่า เสียงนกกระจอกส่งเสียงเจื้อยแจ้ว เป็นสัญญาณบอกว่าฟ้าเริ่มสว่างแล้ว แต่ก่อนที่เสียงไก่ขันจะดังขึ้น สายฝนก็ตื่นขึ้นมาแล้ว เธอสวมเสื้อคอกระเช้าสีซีดๆกับผ้าถุงเก่า ผูกผ้าขาวม้าไว้ที่คอ หยิบตะกร้าหวายเดินตรงไปที่สวนหลังบ้าน มือคอยเด็ดใบตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า หอมแดง ขณะที่สายลมยามเช้าพัดผ่านหน้าผากเธอเบาๆ ต้องรีบต้มข้าวต้มให้แม่ก่อน แม่จะบ่นอีก เธอบ่นกับตัวเองเบาๆ พร้อมรอยยิ้มจางๆ ผู้หญิงที่มีงานตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จ สายฝนก็เข้าครัว จุดเตาก่อไฟ ยกหม้อข้าวต้มขึ้นตั้ง ร่างเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ขณะที่ข้าวต้มเดือด เธอก็ปั่นจักรยานไปซื้อยาลูกกลอนให้แม่ที่ร้านหมอยาใกล้วัด ระหว่างทางเพื่อนบ้านที่เดินสวนมาก็ทักขึ้น อ้าว สายฝน ตื่นเช้าทุกวันเลยนะเอ็ง ขยันจริงๆว่ะ เหมือนพ่อเอ็งไม่มีผิด ขอบคุณจ้ะป้าอิม ฝนไม่ขยันไม่ได้หรอก เดี๋ยวแม่ว่าเอา ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเห็นเอ็งวิ่งตลอด แต่ไม่ค่อยเห็นน้องชายเอ็งทำอะไรเลยนะ ก็เขายังหนุ่มอยู่มั้งจ๊ะ หาแนวทางชีวิตไปเรื่อยๆ สายฝนตอบเสียงเบา ทั้งที่ในใจเจ็บจี๊ด แม่ที่รอข้าวต้มมากกว่าลูกสาว เมื่อกลับมาถึงบ้าน สายฝนรีบตักข้าวต้มใส่ถ้วย ยกไปให้แม่ที่นั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน แม่บัวสายเป็นหญิงชราผิวคล้ำ หน้าตาเคร่งขรึม ใบหน้าหยาบกร้านด้วยวัย และแววตาที่ดูล้า ช้าอย่างกับเต่าคลาน ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว ขอโทษจ้ะแม่ ฝนไปซื้อยาที่แม่สั่งเมื่อวานให้ไงจ๊ะ เออเออเออวางเถอะ เดี๋ยวหก สายฝนวางถ้วยข้าวต้มลงเบาๆ แล้วเดินไปเก็บเสื้อผ้าที่ซักไว้เมื่อวาน เพื่อรีดต่อ ทันใดนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นหน้าบ้าน มาพอดีเลยลูกชายแม่ ลูกชายผู้กลับบ้านสายแต่ได้คำชมเสมอ สมชายในเสื้อยืดยับยับกับกางเกงยีนขาดขาด เดินลงจากมอเตอร์ไซค์ หาวอดวอด เหมือนไม่ได้หลับมาเป็นสัปดาห์ อ้าว ไอ้ชาย เมื่อคืนไปนอนที่ไหนมาอีกล่ะลูก ก็นอนบ้านเพื่อนนั่นแหละแม่ ดึกแล้วฝนตก จะให้ขี่รถกลับหรอ เออ แม่เข้าใจลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่อุ่นกับข้าวให้นะ สายฝนได้ยินจากในครัว เธอเงียบไม่พูดอะไร พยายามตั้งใจซอยตะไคร้ในมือต่อ สมชายเดินเข้ามาในครัว ยกขวดน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะพูดลอยๆ มีตังค์ไหมพี่ เพื่อนมันจะชวนไปหางานที่ตัวอำเภอ จะไปหางานหรือไปหาเหล้า ก็ไม่ใช่เรื่องของพี่นี่ แม่ยังไม่ว่าเลย คำพูดนั้นบาดใจสายฝน เธอหยิบแบงค์ยี่สิบในกระเป๋าแล้วยื่นให้ โดยไม่พูดอะไรอีก สมชายยักไหล่แล้วเดินออกจากบ้านไป คำพูดธรรมดาที่เหมือนกรีดใจ ตอนสาย สายฝนเดินไปตลาดพร้อมแม่บัวสาย ขณะซื้อผักอยู่เจอป้าอิ่มอีกครั้ง อ้าว แม่บัวสาย ลูกสาวเอ็งนี่ขยันจริงๆเนาะ เหมือนพ่อมันเป๊ะ แม่บัวสายหัวเราะก่อนจะตอบเสียงดัง ผู้หญิงมันก็ต้องขยันอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลก ประโยคนั้นทำให้สายฝนหยุดชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะฝืนยิ้มแล้วเดินต่อทั้งที่ใจชา เพราะสำหรับเธอ ขยันไม่เคยเป็นความดี มันเป็นแค่หน้าที่ที่ต้องทำ เพราะเกิดมาเป็นลูกสาว คำขอที่ไม่มีวันถึงหูแม่ คืนนั้นสายฝนนั่งซักผ้าอยู่ใต้เรือน แสงไฟจากตะเกียงลานส่องให้เห็นหยาดน้ำตา ที่เธอพยายามปาดออกอย่างแนบเนียน แม่จ๋า ฝนเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยที่ต้องทำทุกอย่าง แล้วก็ยังถูกมองว่าไม่แปลก ฝนอยากเป็นลูกที่แม่ภูมิใจบ้าง ไม่ใช่แค่คนรับใช้ในบ้านของแม่ เธอพูดเบาๆกับตัวเอง แต่รู้ดีว่าไม่มีใครได้ยิน รุ่งเช้าอีกวัน เริ่มต้นเหมือนทุกวัน สายฝนยังคงตื่นก่อนฟ้าสว่าง เธอยังลงไปเด็ดผัก ยังก่อไฟ ยังคอยดูแลแม่ และยื่นเงินให้สมชายเวลาเขายื่นมือมา แต่ในใจลึกๆของเธอ ความเหนื่อยล้าเริ่มสะสม ความฝันเริ่มจางหาย ความหวังเริ่มเปราะบาง เพราะสำหรับแม่ ข้างหน้าคือลูกชายที่ต้องปกป้อง แต่ข้างหลังไม่มีลูกสาวอยู่ในสายตาเลยสักนิด สายลมยามเย็นพัดผ่านต้นมะม่วงหน้าบ้าน เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ คล้ายกระซิบปลอบใจ สายฝนนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน จักรเย็บผ้าตั้งอยู่ตรงหน้า เสื้อลายดอกที่เพื่อนบ้านจ้างเย็บพับเป็นกอง เธอเย็บไปเงียบๆ สีหน้าเรียบเฉย แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ถ้าฝนเก็บเงินได้อีกหน่อยนะ ฝนจะเปิดร้านขายขนม ขายเสื้อผ้าเล็กๆหน้าบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องหรูหรา ขอแค่มีของฝนเองสักอย่างในชีวิต เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ขณะกดตีนผีลง เสียงจักรหมุนดังกึกกักกึกกัก ดังก้องไปในหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยแรงฝัน ความฝันเล็กๆของลูกสาวคนหนึ่ง ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา สายฝนอดมื้อกินมื้อ ประหยัดทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการเย็บผ้า และเก็บเห็ดขาย เธอแอบซ่อนไว้ในกระปุกเล็กๆที่ฝังไว้หลังบ้านใต้ต้นมะลิ อีกแค่สามพัน ฝนจะมีเงินทุนซื้อหม้อ ตู้กระจก แล้วก็แป้งขนม ฝนอยากมีร้านเล็กๆ ที่แม่จะได้นั่งเฝ้าไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป ในความฝันของสายฝนยังมีแม่เสมอ เธอไม่เคยฝันแค่ตัวคนเดียวเลยสักครั้ง ลูกชายผู้กลับมาพร้อมปัญหา เย็นวันหนึ่ง สมชายกลับมาบ้านพร้อมใบหน้าหงุดหงิด เขาโยนหมวกกันน็อกลงบนโต๊ะเสียงดัง ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งที่บันไดเรือน เป็นอะไรลูก โวยวายแต่เย็น แม่บัวสายถาม งานมันไม่ดีเลยแม่ เพื่อนมันบอกให้ไปตั้งวินมอไซค์แถวหน้าโรงงาน แต่ขาดเงินอีกหมื่นกว่าบาท หือ ตั้งวินมอไซค์เลยเหรอ ฟังดูดีนะลูก แต่ไม่มีทุนไงแม่ จะมาเอาจากไหนเล่า แม่บัวสายหันไปมองสายฝนที่นั่งเงียบอยู่ข้างจักรเย็บผ้า แววตาแม่เปล่งประกายบางอย่างที่สายฝนรู้ดีว่ากำลังจะพูดอะไร ความหวังที่ถูกเบี่ยง คืนนั้นหลังอาหารเย็น แม่บัวสายเรียกสายฝนไปคุยเงียบๆบนชานบ้าน แสงจันทร์สาดลงบนพื้นไม้ และใจของลูกสาวที่กำลังสั่นไหว ฝน แม่มีเรื่องจะขอเอ็งหน่อยนะลูก อะไรเหรอจ๊ะแม่ แม่อยากให้เอ็งช่วยน้อง เอาเงินเก็บของเอ็งให้มันยืมไปตั้งวินสักหมื่นเดียว สายฝนเงียบไป น้ำเสียงแม่อ่อนลง มันอยากตั้งตัวนะลูก อยากเป็นคนดีให้แม่ภูมิใจ แม่ขอเอ็งแค่นี้ สายฝนกำมือแน่น หัวใจเต้นแรง เธอไม่เคยขัดแม่เลย แต่ครั้งนี้ เธอรู้ดีว่ามันคือความฝันของเธอ ที่กำลังจะถูกแม่ยื่นให้คนอื่น ฝนก็อยากตั้งตัวเหมือนกันนะแม่ เอ็งเป็นผู้หญิงอยู่บ้านก็ขายผักขายขนมได้อยู่แล้ว ฝนเก็บเงินมานานมาก ฝนแค่อยากมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง ความฝันผู้หญิงไม่ต้องไปไกลหรอกลูกเอ้ย อย่าคิดมากเลย ประโยคนั้นเหมือนมีดแทงลึกลงกลางอก เธอไม่ตอบอะไรอีก ได้แต่ลุกขึ้นเงียบๆ เดินกลับห้อง ปล่อยให้แม่กับความหวังของลูกชาย นั่งอยู่บนชานบ้าน หัวใจที่เริ่มอ่อนแรง คืนนั้นสายฝนร้องไห้อยู่ข้างฝา เธอเปิดกระปุกเงินที่ฝังไว้ เงินไม่มาก แต่เป็นแรงทั้งหมดที่เก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรง เธอเอื้อมมือไปหยิบ แต่อีกมือหนึ่งก็ยื้อไว้ นี่เงินของฝน แต่แม่ขอ น้องต้องการ แล้วฝนล่ะ ใครเคยถามฝนบ้างว่าฝนต้องการอะไร รุ่งเช้า แม่เอ่ยถาม ว่าไงลูกฝนตัดสินใจยัง สายฝนยื่นซองผ้าสีเก่าให้แม่ ฝนให้แม่ค่ะ แม่ยิ้มกว้าง เอื้อมมือไปลูบหัวลูกสาวเบาๆ ลูกดีของแม่ แม่ภูมิใจในเอ็งจริงๆ แต่สายฝนไม่ยิ้มเลย ในใจของเธอ คำว่าภูมิใจของแม่ มันคือการที่เธอเสียสละ ไม่ใช่เพราะเธอมีค่า เธอมองแม่เดินไปหาสมชายที่กำลังนอนพาดอยู่บนแคร่ พร้อมเสียงพูดอ่อนโยนที่เธอไม่เคยได้รับ เธอหันกลับมามองต้นมะลิหลังบ้าน สถานที่ฝังความฝันของเธอไว้ บางทีฝนอาจจะต้องฝังหัวใจไว้ที่นี่ด้วยเหมือนกัน หลังจากมอบเงินให้แม่เพื่อลูกชายคนโปรดไปตั้งวินมอเตอร์ไซค์สายฝนก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ตื่นเช้า เก็บผัก หุงข้าว เย็บผ้า รับใช้แม่ รับมือกับคำบ่นและเงียบกับความเหนื่อยในใจ แต่บางครั้งในหัวใจของเธอ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของฝนเหมือนผ้าห่มเก่า ทั้งที่ยังใช้ได้ แต่ก็เริ่มขาดแล้วทีละเส้นด้าย ความฝันที่ถูกแม่ขวางอีกครั้ง เช้าวันหนึ่งขณะสายฝนตากผ้าอยู่หลังบ้าน เธอได้ยินเสียงจากลำโพงประชาสัมพันธ์หมู่บ้านว่า จะมีการอบรมการทำขนมไทย และเปิดให้แม่ค้าหน้าใหม่ร่วมลงทะเบียนรับทุนเล็กๆ เพื่อเริ่มต้นอาชีพ ดวงตาของสายฝนเป็นประกายขึ้น เธอรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน คุกเข่าข้างแม่ที่นั่งพับผ้าบนเรือน แม่จ๋า ปลายเดือนนี้จะมีการอบรมทำขนมไทยที่อำเภอ ฝนอยากไปลองลงทะเบียนดู เผื่อฝนจะได้ทุนเริ่มต้น ทุนอะไร ทุนเปิดร้านค่ะ ฝนอยากลองใหม่อีกครั้ง เอ็งจะปล่อยให้บ้านไม่มีคนดูแลหรือไง แล้วแม่ล่ะ ใครจะหุงข้าวให้ ใครจะพาไปหาหมอ สายฝนใจเต้นแรง เธอรู้ดีว่าแม่กำลังพูดด้วยน้ำเสียงเดิมๆ ที่เคยชิน ฝนไปแค่สามวันเองแม่ เดี๋ยวฝนเตรียมกับข้าวไว้ให้ แล้วก็ให้สมชายช่วยพาแม่ไปหาหมอแทน สมชายมันไม่ว่างหรอก มันวุ่นเรื่องวินอยู่จะไปรบกวนมันทำไม แล้วฝนล่ะคะแม่ ฝนไม่มีอะไรต้องทำบ้างเลยหรอ เอ็งอยู่กับแม่ไปนี่แหละ ไม่ต้องไปไกลอะไรทั้งนั้น คำพูดนั้นดังเปรี้ยงในอกของสายฝน เธอไม่พูดอะไรอีก หันหลังเดินออกมานั่งเงียบอยู่ที่แคร่หลังบ้าน บทสนทนากับยายอิ่ม คืนนั้นสายฝนแวะไปบ้านยายอิ่ม ผู้หญิงชราข้างบ้าน ที่เธอเคารพเหมือนญาติผู้ใหญ่ ยายอิ่มนั่งพับผ้าอยู่ใต้แสงตะเกียง ฝนเอ้ย เป็นอะไรลูกตาหม่นหม่นเหมือนจะร้องไห้ ฝนแค่อยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างค่ะยาย แต่แม่ไม่เคยให้ฝนทำเลย แม่เองหวังพึ่งเองทุกอย่าง เพราะเองเป็นคนเดียวที่เขาพึ่งได้ แต่ฝนก็เป็นคน ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่เครื่องใช้ในบ้าน คำพูดนั้นทำให้ยายอิ่มชะงัก เธอเดินมาแตะบ่าหลานเบาๆ แม่เองก็รักเอง แต่เขารักแบบที่เขารู้จัก ไม่ใช่แบบที่เองต้องการ แล้วฝนจะต้องอดทนไปถึงเมื่อไหร่คะ จนกว่าหัวใจมันจะบอกว่าพอแล้ว ลูกรัก แล้ววันนั้นเองจะรู้ว่าเองมีค่ามากกว่าที่ใครเคยบอกไว้ ความร้าวรานในคำพูดธรรมดา วันต่อมา สายฝนแอบไปลงทะเบียนเข้าร่วมอบรม โดยไม่บอกแม่ พอกลับมาเธอพบว่าแม่กำลังโวยวายอยู่กับสมชาย แม่เป็นอะไรคะ ก็เองหายหัวไปทั้งวัน ไม่บอกแม่สักคำ แม่จะเป็นลมอยู่แล้วรู้ไหม ฝนไปอบรมทำขนมมาค่ะแม่ แค่วันเดียวเอง เองกล้าขัดคำแม่แล้วใช่ไหม เอ็งจะทำตัวเป็นคนมีการศึกษาหรือ จะไปไกลจากแม่ใช่ไหม ฝนอยากมีชีวิตที่เป็นของตัวเองบ้างแม่ ฝนแค่นั้นเอง แม่เงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดเสียงแข็ง ถ้าเอ็งคิดจะทิ้งแม่ก็เก็บของออกจากบ้านไปเลย สายฝนยืนนิ่งไปชั่วขณะ น้ำตาไหลเงียบก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ก็ได้ค่ะแม่ ถ้าฝนไม่มีค่าพอจะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว ฝนจะไปเอง คืนนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงตีนผีจักรเย็บผ้า ไม่มีเสียงเก็บจาน ไม่มีเสียงเรียกแม่ว่ากินยาหรือยัง เพียงเงาร่างของสายฝนที่นั่งพับผ้าในความเงียบ เตรียมเก็บข้าวของ แม่บัวสายเดินออกมาจากในห้อง มองลูกสาวเงียบๆ แล้วหันกลับเข้าไปโดยไม่พูดอะไร บางทีแม่อาจไม่ได้ต้องการฝนเลยตั้งแต่ต้น ฝนมันแค่เงาที่อยู่บ้านกับแม่เพราะหน้าที่ แต่ฝนไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกใช้ไปทั้งชีวิต เสียงไก่ขันดังแว่วมาจากท้ายหมู่บ้าน แสงแดดอ่อนของเช้าวันใหม่ลอดผ่านช่องไม้กระดานลงมาในห้องเงียบๆ สายฝนตื่นขึ้นมานั่งมองกระเป๋าเดินทางใบเล็กที่เธอจัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน หัวใจปวดหนึบเหมือนถูกบีบจากด้านใน วันนี้เธอจะไปจากบ้าน การจากไปที่ไม่มีคำร่ำลา เธอเดินอย่างเบาเสียง ผ่านหน้าห้องแม่ ผ่านประตูไม้ปิดสนิท ไม่มีเสียงขยับ ไม่มีแม้แต่คำถามหรือคำห้าม แม่คงไม่อยากเห็นหน้าฝนแล้วจริงๆ สายฝนเดินออกจากบ้านพร้อมกระเป๋าใบเล็กๆ และหัวใจที่หนักอึ้ง เธอหันกลับไปมองเรือนไม้ที่อยู่ด้วยมาตั้งแต่เกิด ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แม้จะไม่มีคำว่ารัก แต่ที่นี่เคยเป็นบ้านของฝน ชีวิตใหม่ในหมู่บ้านข้างเคียง สายฝนเดินทางไปอยู่กับยายอิ่มที่หมู่บ้านใกล้กัน แม้จะเป็นบ้านไม้เล็กๆที่เก่ากว่าหลังเดิม แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น อย่าร้องไห้นะฝน เอ็งไม่ได้ผิดเลยสักนิดที่อยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง ฝนไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจหรอกค่ะยาย ฝนร้องเพราะมันโล่งใจ เธอเริ่มต้นใหม่อย่างเงียบๆ ตื่นเช้าเก็บดอกไม้หน้าบ้านทำขนมเล็กๆขายที่ตลาด และรับจ้างเย็บผ้าเหมือนเคย แต่ครั้งนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา เธอเก็บไว้เพื่อตัวเอง บ้านที่เหลือเพียงแม่และลูกชาย ขณะที่สายฝนใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างมีความหวัง บ้านหลังเดิมกลับเงียบกว่าที่เคย แม่บัวสายนั่งพับผ้าคนเดียวกลางเรือน หันไปมองห้องลูกสาวที่ว่างเปล่า ไม่มีเสียงตีนผีจักร ไม่มีมือขยันจัดบ้าน ไม่มีเสียงถามว่าแม่กินยาหรือยัง สมชาย อะไรแม่ เอ็งช่วยไปซื้อยาหอมให้แม่หน่อยสิ แม่แน่นหน้าอก โอ้ยแม่ข้ายุ่งอยู่ จะให้ขี่รถเข้าไปในตลาดเลยเหรอ แม่เงียบไปหยิบเสื้อคลุมขึ้นมาแล้วเดินไปเอง ทั้งที่มือสั่น ความหวังที่ผิดคน ไม่ถึงสามเดือน สมชายก็ประกาศย้ายไปอยู่ในตัวอำเภอกับเพื่อน เพื่อหางานใหม่ แม่อยู่คนเดียวนี่แหละ ดูแลตัวเองไปก่อน ข้าจะส่งเงินให้ แต่เอ็งเพิ่งตั้งวินไม่ใช่หรอ มันเจ๊งแล้วแม่ ข้าไม่อยากเล่าขี้เกียจปวดหัว แม่บัวสายมองลูกชายที่เดินออกจากบ้านพร้อมกระเป๋า เปลวไฟเล็กๆในใจดับลงอย่างเงียบงัน ความจริงที่ไล่ตามไม่หยุด กลางดึกคืนนั้น แม่บัวสายล้มหน้าห้องน้ำ หมู่บ้านไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่คนเดียวเกือบสัปดาห์ เพราะสมชายไม่ติดต่อกลับ จนกระทั่งยายอิ่มเดินมาหาที่เรือน เห็นประตูบ้านปิดสนิท เลยแอบเปิดเข้าไปดู โอ๊ย แม่บัวสายเอ็งเป็นอะไร แม่ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก ร่างผอมแห้งเพราะขาดอาหารและน้ำหลายวัน ลูกสาวที่ยังห่วงแม้จะเจ็บ ยายอิ่มโทรหาสายฝนทันที ฝนเอ้ย แม่เอ็งล้ม ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่มีใครเลย สายฝนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ฝนจะไปค่ะยาย เธอรีบบึ่งรถมอเตอร์ไซค์เล็กของตัวเองไปโรงพยาบาลทันที ไม่แม้จะเปลี่ยนชุดหรือหวีผม เมื่อไปถึงเธอเห็นแม่หลับตานอนอยู่บนเตียง เครื่องวัดชีพจรกระพริบเป็นจังหวะ แม่ฝนมาแล้วนะ แม่อย่าทิ้งฝนไปตอนนี้ ฝนยังอยากได้ยินเสียงแม่เรียกชื่อฝนอยู่เลย แม่ลืมตาขึ้นช้าๆ เห็นลูกสาวนั่งกุมมือเธออยู่ข้างเตียง น้ำตาค่อยๆซึมที่หางตา ข้าผิดไปแล้วฝนเอ้ย วันรุ่งขึ้น แม่ยังอยู่ต่ออีกหนึ่งวันเต็มๆ ก่อนอาการจะทรุดลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่จนวินาทีสุดท้าย แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ได้ ฝนเข้าใจแล้ว เข้าใจว่ารักของแม่อาจจะไม่เท่ากัน แต่ฝนไม่โกรธแล้ว แค่แม่ยังมองเห็นฝน ฝนก็พอใจ แม่บัวสายยกมือขึ้นแตะหลังมือลูกสาวเบาๆ เหมือนจะขอโทษ แล้วหลับตาลงอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงสายลมพัดเบาๆ ผ่านหน้าต่างห้อง หลังงานศพแม่บัวสาย บ้านไม้หลังเก่าเงียบสงัดกว่าที่เคยเป็นมา ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงตีนผีจัก ไม่มีกลิ่นข้าวต้มยามเช้า มีเพียงสายลมที่พัดผ่านไม้กระดานเก่าๆ และเสียงจักจั่นยามบ่าย ที่ทำให้บ้านยิ่งดูวังเวง บ้านหลังนี้ไม่มีเจ้าของอีกต่อไป หมู่บ้านที่เงียบลง ชาวบ้านต่างซุบซิบกันว่า ลูกชายก็หายเงียบ ลูกสาวก็ไม่กลับมาอีกเลย ตอนแม่ยังอยู่ ลูกสาววิ่งหาน้ำหายาให้ทุกวัน พอแม่ตายก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เขาอาจจะเสียใจมากกว่าจะกลับมาก็ได้ ใครจะรู้ ยายอิ่มที่ยังคงเดินผ่านบ้านบัวสายอยู่ทุกวัน ก็ได้แต่เงยหน้ามองเรือนหลังเก่าด้วยสายตาเหงาๆ ชีวิตใหม่ของสายฝน หลังการจากไปของแม่ สายฝนเลือกกลับมาอยู่ที่บ้านยายอิ๋มในหมู่บ้านข้างเคียงอีกครั้ง ชีวิตของเธอดำเนินต่อไปอย่างเรียบง่าย เธอเปิดร้านขายขนมเล็กๆหน้าบ้าน ตื่นแต่เช้าต้มน้ำ เตรียมแป้งขูดมะพร้าว เสียงหัวเราะของเด็กๆที่แวะมาซื้อขนม กับเสียงแซวจากป้าข้างบ้าน ทำให้หัวใจของเธอค่อยๆอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เอ็งนี่ขยันจริงนะฝน ตั้งแต่แม่เอ็งตายก็ยังไม่เคยหยุดเลย ฝนไม่อยากหยุดค่ะ ยิ่งเงียบยิ่งคิดถึง ยังโกรธแม่อยู่หรือ ไม่ค่ะ ฝนไม่เคยโกรธแม่เลย แค่เจ็บเฉยๆ คืนหนึ่งที่เงาเดินผ่าน คืนเดือนมืดฟ้าครึ้มฝนตั้งเค้า ยายอิ๋มเดินผ่านหน้าบ้านแม่บัวสายระหว่างจะกลับจากวัด เธอชะงักเมื่อเห็นเงาร่างคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงชานบ้าน ร่างของผู้หญิงที่คุ้นตามาก สายฝน หนูแค่อยากมาดูแม่ค่ะยาย เอ็งกลับบ้านมาบ้างก็ดีแล้วลูก สายฝนเดินขึ้นเรือนไปช้าๆ เอื้อมมือสัมผัสเสาไม้บ้านที่เคยพิงเมื่อยามเหนื่อย เสียงความทรงจำเก่าดังขึ้นในหัว ข้าวต้มยังไม่สุกอีกเหรอฝน แม่จ๋า ฝนจะรีบต้มเดี๋ยวนี้จ้ะ เสียงเหล่านั้นเหมือนยังลอยวนอยู่รอบตัว แม้ตัวของแม่จะหายไปแล้ว ร่องรอยของอดีต สายฝนเดินไปเปิดห้องของตัวเองในอดีต ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ผ้าขาวม้า ผ้าพับลายดอก จักรเย็บผ้า และกล่องไม้เล็กๆที่แม่เคยหวง เธอเปิดกล่องนั้นช้าๆ ข้างในมีกระดาษเก่าๆ จดหมายที่เธอเคยเขียนตอนเด็กๆ และรูปถ่ายเก่าของเธอกับแม่ ที่แม่เคยบอกว่าไม่มีค่าเท่ารูปสมชายตอนเรียนจบ แม่เก็บไว้หรอ น้ำตาของสายฝนไหลลงช้าๆ เธอพับกระดาษทั้งหมดเก็บเข้ากล่องตามเดิม แล้วปิดฝาเบาๆ คำขอสุดท้ายที่ไม่เคยได้ฟัง ขณะที่กำลังลุกขึ้น เธอเห็นสมุดจดเล่มเล็กๆ ที่แม่จดเบี้ยหวัด และของจ่ายประจำวันที่หน้าสุด มีข้อความเขียนด้วยลายมือแม่บัวสายที่สั่นและเบี้ยวว่า ถ้าแม่ไม่อยู่ ฝากขอขมาฝนด้วย แม่ไม่รู้จักรักให้เป็น แม่คิดว่าเอ็งอดทนได้เสมอ แต่แม่ลืมไปว่าลูกสาวก็มีหัวใจ รุ่งเช้าสายฝนลุกขึ้นมาเช็ดบ้านให้สะอาด กวาดใบไม้ที่หล่นหน้าบันได จัดดอกไม้ใส่แจกันในห้องแม่ และวางจดหมายตอบกลับไว้บนหัวเตียง ฝนให้อภัยแม่เสมอ และขอบคุณที่แม่เคยมองเห็นฝนบ้าง แม้จะเป็นตอนสุดท้ายไม่ต้องห่วงฝนแล้วนะคะ แม่ไปสบายเถอะ ฝนจะยังอยู่ตรงนี้ แต่อาจจะอยู่เงียบๆเหมือนเคย จากนั้นเธอเดินจากไป ช้าๆ ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีเสียงร้องไห้ มีเพียงรอยเท้าที่ทิ้งไว้บนพื้นดินเปียก และเงาร่างของลูกสาวคนหนึ่งที่เคยถูกมองข้าม หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันนั้น บ้านไม้ของแม่บัวสาย ยังคงตั้งอยู่ริมทางกลางหมู่บ้าน แม้จะเงียบและรกร้างบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ไม่ได้ถูกทิ้งร้างเสียทีเดียว เพราะทุกๆเช้าวันพระจะมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเอาดอกไม้มาเปลี่ยนน้ำหน้ารูปถ่ายในบ้าน เธอไม่พูดอะไร ไม่อยู่จนใครเห็น แค่เดินเข้ามาเงียบๆ เช็ดฝุ่นจัดแจกันแล้วจากไป ใช่แล้ว เธอคือสายฝน ลูกสาวที่แม่เคยมองข้าม ลูกสาวที่ไม่มีใครเคยมองเห็น แต่ยังอยู่ ชีวิตใหม่ที่มั่นคงและสงบ สายฝนไม่ได้กลับมาอยู่บ้านเดิมอีก เธอยังคงอาศัยอยู่กับยายอินในหมู่บ้านข้างเคียง ร้านขนมเล็กๆของเธอกลายเป็นหนึ่งในร้านขาประจำของตลาด เด็กๆมักจะวิ่งมาแวะซื้อขนมต้มใส่ใบตอง กล้วยเชื่อม ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ป้าป้ามีขนมเทียนไหม มีจ้ะ แต่ป้ายังไม่แก่พอให้เรียกป้านะ เรียกพี่ฝนก็ยังทันอยู่ เสียงหัวเราะดังไปทั่วหน้าร้าน ดวงตาของสายฝนยิ้มอย่างมีความสุข ในใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน จดหมายที่ไม่เคยถูกส่ง กลางคืนในวันหนึ่ง สายฝนเปิดกล่องไม้เก่าที่เก็บสมุดบันทึก และของสำคัญของแม่ไว้ เธอหยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาเขียนข้อความด้วยลายมือช้าๆ ถึงแม่บัวสาย ตอนนี้ฝนยังอยู่ดี ฝนมีร้านเล็กๆ มีลูกค้าประจำ มีต้นมะลิหน้าบ้าน แล้วก็ยังมีดอกไม้มาเปลี่ยนน้ำให้แม่ทุกสัปดาห์ แม่ไม่ต้องห่วงฝนอีกแล้ว เพราะฝนเรียนรู้ว่า ถึงแม่จะไม่เคยพูดคำว่ารัก แต่อ้อมแขนแม่ที่เคยกอดฝนตอนเด็กๆ มันไม่เคยหายไปจากความทรงจำ ขอบคุณแม่นะคะ ที่ถึงแม้จะช้าไปนิด แต่แม่ก็เคยมองเห็นฝน เธอพับจดหมายนั้นแล้วใส่ลงไปในซอง สอดไว้ในสมุดของแม่ ไม่ได้เขียนเพื่อส่ง แต่เขียนไว้เพื่อให้อภัยและปล่อยวาง คำบอกเล่าที่ตกทอดต่อไป เมื่อเด็กๆในหมู่บ้านเติบโตขึ้น พวกเขามักได้ยินเรื่องเล่าจากยายอิ่ม เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ขยันอดทนและไม่เคยเถียงแม่ ผู้หญิงที่ถูกทำให้เป็นเงา แต่กลับไม่เคยทำให้หัวใจของตัวเองมืดตาม เขาชื่อสายฝน เป็นลูกสาวที่แม่เขาไม่เคยเข้าใจ แต่เขาก็ไม่เคยหยุดรักแม่เลย แล้วเขาโกรธไหมยาย ไม่หรอก เพราะเขารู้ว่าแม่ก็คือแม่ ต่อให้ผิดก็ยังเป็นแม่อยู่วันยังค่ำ วันหนึ่ง สายฝนเดินกลับไปบ้านแม่อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเศร้าหรือเพราะคิดถึง แต่เพราะเธอรู้ว่าที่นั่น เธอได้ทิ้งอดีตไว้ และที่นี่คือที่ที่เธอได้เริ่มต้นใหม่ เธอวางดอกมะลิลงหน้ารูปแม่บัวสาย ยกมือไหว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแน่นเบาๆ แม่คะ ข้างหลังแม่ยังมีลูกสาวคนนี้เสมอ ถึงแม่จะไม่หันกลับมามอง ฝนก็ยังอยู่ อยู่เพื่อให้อภัยแม่ และอยู่เพื่อรักตัวเองให้เป็น จากนั้นเธอก็เดินจากไป เงาของลูกสาวที่ครั้งหนึ่งเคยถูกลืม แต่ไม่เคยลืมที่จะรัก หลายปีผ่านไป มีข่าวแว่วๆว่าสมชายไปทำงานรับจ้างที่โรงงานในเมือง ไม่มีใครเคยยืนยันแน่ชัด ไม่มีใครติดต่อได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยกลับมามองรูปแม่ หรือเคยอ่านสมุดที่แม่เขียนไว้หรือไม่ แต่สำหรับสายฝนเธอไม่เคยถามถึงอีกเลย เพราะคนที่เดินจากไปคือคนที่เลือกจะไม่กลับมา และคนที่ยังอยู่คือคนที่แม่ไม่เคยมองเห็น แต่กลับกลายเป็นคนเดียวที่ไม่เคยจากแม่ไปไหนเลย คำบอกเล่าตกทอด เด็กๆรุ่นใหม่ในหมู่บ้านชอบถามยายอิ่มว่า ทำไมบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ แต่ยังมีดอกไม้อยู่ทุกวันพระ ยายอิ่มก็จะยิ้มแล้วตอบว่า เพราะลูกสาวที่แม่เคยลืม ยังไม่เคยลืมแม่เลยสักวัน